หัวใจที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นถึงจะผ่านบททดสอบ หัวใจที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นถึงจะลุกขึ้นมา ส่องสว่างเหมือนดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง หัวใจที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ที่จะเอาชนะบททดสอบ เอาชนะความอ่อนแอ และรู้สึกกับชีวิต อย่างคนที่รู้คุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง อย่าไปเสียเวลาอธิบายตัวเรากับคนอื่น อย่าไปใช้ชีวิตแบบหลงละเมออยู่กับความเพ้อฝัน ลุกขึ้นมาจากความฝันนะลูก ตื่นขึ้นมาจากความฝัน แล้วรู้สึกกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหม รู้สึกกับจิตวิญญาณที่มันกำลังพวยพุ่งกำลังลุกโชนขึ้นกำลังรุ่งโรจน์ กำลังเปล่งประกายรัศมีของออร่า ที่มันสว่างไสวด้วยหัวใจที่มันไม่เคย ยอมจำนน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยวางอดีต ออกมาจากความรู้สึก ที่ทำให้เรารู้สึก ติดค้างอยู่ในใจ ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองหรอก และไม่มีใครเข้าใจตัวเรา ได้เท่ากับตัวเราเข้าใจตัวเราเอง ดังนั้นกระบวนการของการเปิดสวิตช์ หรือเปิดรหัสของจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ ที่ว่าด้วยการตระหนักรู้ของชีวิต ที่ว่าด้วยการตื่นของจิตวิญญาณ ไม่มีใครปลุกใครให้ตื่นได้ไม่มีใครทำแทนกันได้ ภารกิจของการเปิดสวิตช์จิตวิญญาณก็คือการทำภารกิจ ที่สำคัญที่สุดในชีวิตในชาตินี้ ในลมหายใจนี้ในชีวิตนี้ให้บรรลุถึงเป้าหมายที่เราปรารถนา ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตให้เป็นของขวัญ ปรารถนาที่จะให้ ชีวิตของเราเป็นรางวัล แห่งการพิชิตโชคชะตา ปรารถนาที่จะให้แสงดาวและดวงตะวัน ได้รับรู้ถึงหัวใจที่มันลุกโชนได้รับรู้ถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ ที่เรากำลังใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะ นี่คือความรู้สึก ที่เรากำลังตระหนักรู้ในหัวใจของเรามันคือการทำภารกิจครั้งสำคัญที่สุด